สวัสดีครับเจ๊นุชครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกันโดนเป็นยังไงเนาะมีแนวทางเด็ดๆฝากพี่น้อง FC บ่เนาะงวดนี้
โอ้ ก็เด็ดอยู่เดะล่ะ
งวดที่ผ่านมาเขาบ่หึ
งวดที่ผ่านมามันออกตัวใดหนิ
ออกไอ้09กับ51
โอ้ย
209 209
9 บ่
จ้า
209กับ51ถือบ่ครับงวดที่ผ่านมา
โอ้หลุดแล้วเนาะสงสัยมันหลุดจำบ่ได้แล้ว
รุด งวดที่ผ่านมารุด
แม่นแต่ว่างวดนี้
งวดนี้
เพิ่นมัก
มีแล้ว
ได้เพิ่นมักเลขของเพิ่น มักเลขเสือกบัดนี้
มักเลขเสือกเหรอเอ้าเพียงสั้นบ่
งวดนี้ <laughs> แม่น
ไปมักเลขเสือกติ
มักแหม
ต้องถืกตาบ่
จักมันถูกตาแหม
เจนุช
ก็ได้สามตัวเลยมัก
มักทั้งสามตัวเลยบ่
มักตัวใดคันมักน่ะ
ว้าย907นั่นแหล้วมัก
มัก907
แม่น
907ติ
มื้อนั้นก็ไปเลาะมื้อนั้นก็ไปบิ๊กซีล่ะ ไปเบิ่งอั่นตัวนี้ล่ะ โอ้ยว่าไปหาเบิ่งก็จักแม่นเนาะดอกหาเบิ่งก็ไปหมด
เลขเพิ่น9930แต่ว่าเจนุชคือได้มัก907
มักตัวนี้แหมมันเป็นมักเองแหม
เบิ่งแล้วคิดมักเป็นตัวนี้บ่
แม่น
จ้า
เจ้าของมักเอง
อ๋อ
เด็กเพิ่นมันมี630 930
แม่นก็สิแม่นตั่วอันนี้เจ้าของเพิ่นมักตัวนี้บัดนี้
เจนุช ตัวใดก่อเจ
907
907
907 907ก็มีอยู่เพิ่นเป็นเลขที่
แม่น
ตาม
แม่น ว้ายก็สร้างเถอะว่ามักเนาะมันแนวมันมักเนาะจักสิว่าจั่งใดเนาะ
จ้า
เจ้าของมักเออเอาเนาว่าหั้นดอกมื้อนั้นไปเบิ่งก็ไปบิ๊กซีแล้วมื้อนั้นก็ได้ ไปบิ๊กซี
หาหยิบจับลอตเตอรี่บ่เจ๊
แม่น ไปเลาะเบิ่งไปเลาะเบิ่งก็
ได้บ่
อยู่นำเบิกทรัพย์พู้นแหล้วให้ซื้อ เจ้าของก็บ่นั่นเท่าใดเนาะ
แต่ว่าเลขอยู่ที่ลานถ้ำนี่บ่ได้แม่นบ่ครับงวดนี้บ่มีลานพญานาค
อยู่ลานธรรมนี่ได้อยู่ ได้มีแต่จุดธูปเอาซื่อ
เลขจุดธูป
จุดธูป
ก็เลยงวดนี้ได้แต่เลขชอบ
จุดธูป แม่นนี่เลขชอบเจ้าของเลขชอบ
เลขชอบของเจ
แม่น เป็นคน มักเลยนะแบบ
คือไปชอบตัวนี้เลยมันไป
ชอบตัวนี้ก็ชอบเลยนะ
ชอบตัวที่มันตรงกันนี่คือเลขเพิ่นนี่ตรงกับเลขเพิ่นนี่แหละติ
จ้ะ จ้ะ แต่ว่ามัน อยู่นี่ มีแต่เลขแบบนี้แหละเพราะว่า ถ้าฝันมันก็ฝันอยู่ดอกมันก็ฝันอยู่บ้านพู้นล่ะมันฝันก็ได้
จุดธูปได้ตัวใดนี่เข้ากันบ่
ได้56บ่วะ562บ่
เลขธูป562
ประมาณนี้มั้ง เจ้าของนี่แหล้วฝันว่าได้เหาะนี่แหล้วมันไปจั่งใดบุนี่ เหาะแหมคือเป็นจั่งซั้น
งวดใดฝันบ่ได้เหาะ
งวดนี้แหละฝันว่าได้เหาะ <laughs>
งวดนี้เอ้า ฝันดีตัวนั้น
เหาะแหม เหาะขึ้นฟ้าเลยแหมคือเป็นจั่งซั้น
แสดงว่า5หรือ6เนี่ยมันขึ้นบนหมดตัวนี่
เออเหาะขึ้นฟ้าเสยแหมเอออยากหัวอยากหัวแหมกูคือฝันจั่งซี้ว่าซั้น
หอห้าหอหกติ เอาก็เข้าเลขธูปตอนเจ
ก็เลยว่าโอ๊ย ลอยเลยแหมหันขึ้นไปลอยล่องๆๆได้ฟ้องฟ้าเลยแหม
เหาะก็เป็นห้าเป็นหกเจ้าก็เป็นสี่ก็สิหกสี่นั่นตัวหั่นน่ะ
เฮ้ย หกสี่
เจ้าเป็น
นั่นแหละ
65 64
สี่ไหม
นั่นแหละฝัน
65
เออก็เลยสองรอบพอได้ฝันน่ะ โอ้ยคือฝันดีแท้เราก็คิดอยู่ในความฝันลอยคือจังมีความสุขอีหลีเด้ลอยอยู่ในกลางอากาศพุ่นแหม
โอ้ฝันจังซี่นี่เจ้ามีโชคได้งวดนี่
564 หรือ
เออ
456 ของกัน
แต่ว่าฝันจังซี่มันสิ46
อืม
56ไปจังซั่นคันเจ้าฝันบ่ได้เหาะ
จ้ะ เหาะอีหลีเหาะโอ้ย
เจ้าเป็นเจ้าน้ำสี่เด้
ให้เราตี
เหาะอยู่ โอ้
ให้เราตี
คันเจ้าตีเด้
สอง ก็แม่นความเจ้าว่าอยู่
ว่าในใจเจ้าคิดไว้ไหม
เหาะก็หาเลยล่ะ56 54ไปเด้อ
ตัวเดียวกันอยู่
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เขียนเลขฝันลงนำเนื้อสุรศิลป์
เพราะว่าไปจุดธูปมันก็ได้อยู่เนาะ56 562นี่แหละจั่งซี้แหละ
โอ้จุดธูปได้ห้า
เลขทูป562
แม่น
เลขธูป 562
ก็เลยว่าโอ้ กูก็ฝันดีแท้เนาะฝันสองรอบแหมคืนเดียวแหมเหาะอยู่หั้นล่ะ
ฝันว่าได้หอ
เสิร์ฟรับอีกก็ยังเหาะอีกอยู่แหมอ้า
ฝันหลายกักตัวนี้
ว เออมื้อเดียวน่ะคืนเดียวสองรอบแหม
ฝันแต่ได้หอ
แม่นฝันแต่ได้เหาะ
นอนหลับไปยังฝันว่าได้หอต่ออีก
แม่นยังมีต่ออีกน่ะ
มันสิไปใส่เสียบาดนี้
เออมันสิไปไสเนาะว่าคนหรือไผสิไปไส
เลขฝัน 46 56
คือเหาะไปทั่วทีปทั่วแดนจั่งซั้นวะมัน
เลขทูบตัวใดก่อนเลขทูบ
562
562
ก็เลยว่าโอ๊ยบ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย ครั้งแรกที่ฝันว่าเหาะเจ้าของเหาะ ก็เลยว่าโอ๊ยมันสิบ่แม่นบ่เนาะ ก็ตีไว้แล้วล่ะ ก็ตีไว้แล้ว
ตัวใด
นี่แหละ5464นี่ล่ะ เหาะห้าเหาะหกนี่แหละเขาว่า
แม่น
56เอาบ่นำบ่ครับ
เอา
นี่ล่ะก็46 56นั่นละอยู่ประมาณนี้แหละมันพอฝันจังซี่
แม่น เพราะว่าฝันแบบนี้
เลขธูปก็ได้เลขธูปได้ตัวใดก็
562
เลขธูปก็562
นี่ล่ะ
มันก็บ่หลายตัวให้พี่น้องไปจับเอามัก
ฝันบ่หลายตัว ฝันเอามันฝันได้แค่นี้แหม
อันเลขที่มัก จากเลขเชือกเด้บัดนี้
เก้าเด้ 907แค่นั้น
907อันนั้นเลขเจเพิ่นมั
แม่นเลข นั่นตัวมักดอกหั่น
กเลขเชือก
เลขเชือก
ทูบตัวได้ก่อน
มันมาจั่งใดก็ฮ้วยก็ไปตั่วเนาะ
562
จั่งใดไปมัก97 709น่ะรู้สึกว่าชอบมันมาแหม
ชุดมัก
นึกชอบ
คิดมักเอง
เลขนึกชอบ
คิดมักเจ้าของ
เห็นละมักปึ๊บโลดติ
บ่ได้ยากเดะถ้ามักปั๊บโลด ถ้างามปานใดก็บ่มักเด้อเลขถ้าบ่งามก็บ่เอาบ่มักคือบ่มักคือบ่ซื้อบ่หยังเลย
เลขฝันบ่มักบ่เจ๊
ฮะ
เลขฝันบ่มักติ
เลขฝันนี่จับใจอยู่
โอ้ย
จับใจไว้อยู่
จับใจอยู่
แต่ว่าก็ บ่ทันได้ไปนั่นอยู่ใกล้ๆมื้อก่อนก็สิไปพุ่นล่ะ
โอ้ฝันนี่เด็ดอยู่เด้อนี่ฝันบ่ได้เหาะนี่
สินั่งอยู่พี่ก็บ่นั่ง
ไก่มือไว้ดิเจ๊
แม่น
ไก่ไว้ดิ
เหาะด่องๆขึ้นมาหมู่ปาน
เจ๊มักสุดหลายๆเจ๊
บ่แม่นกูบ่คิดพ้อหนังอันนั่นน้อดอก
มักตัวใดหลายครับ
คือเหาะด่องๆปานนั้นน่ะฮะ
ระหว่างเลขไอ้ ตัวใดที่มักที่สุดเลขนี่ที่
เลขชอบบ่
ครับ
ครับ
907
907นี่ชอบที่สุด
แม่น
เลขฝันนี่รองลงมา
แม่น
เลขธูปเนี่ยก็เป็นตัวรองเอาไว้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะ
562 เออเลขธูปนี่แม่นเลขธูป
เลขธูปให้เพิ่นตัดเอาเนาะ
จ้ะ
แม่นให้เพิ่นพิจารณาเอา
เพราะว่ามันมักเด้
ครับ ถ้าเป็นสองตัวเจมักตัวใดครับ
ฮะ
ถ้าเป็นสองตัว
ถ้าเป็นสองตัว 09เด้อ
ครับ 09
โอ้มักเลขตัวเก่าตัวนี้
ตัวเก้าบ่ผม
90
เขียน90
อยู่ใส่
บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
ออกปากเลย
9009อยู่ในนี่แหละตัวเดียวกันพี่น้องครับ พิจารณาเบิ่งเอา
มันออกได้คือเก่า
ว่าใจบอกก็ปั๊บโลดถ้ามันมัก
ครับ
ถ้าบ่มักก็บ่มัก
ใจเดียวรักเดียวโลดติ
โอ้รักเดียว
<laughs>
รักมั่นคงโพด
เออ
รักหลายก็บ่ดี
เบิ่งดูเจ้เบิ่งดูแม่นบ่เนี่ยตามนี่บ่
รักมั่นคงปานในตำนานเนาะ
แม่นรักมั่นคง
รักในตำนาน
เอียงๆไปหาเจ้าจักหน่อยพุ่นเด้อเจ้
ดีวะ
โอเคครับ
เนื่องกันนะ
เนื่องไปหาเจ้าพุ่นน่ะ
เออเห็น
นะ
อ้าวบาดนี้ เลขมักเลขชอบเจก็อยู่ในนี่แหละพี่น้อง FC เลขฝันของเจนุชก็มี46 56ครับ เลขชอบคือไปชอบตรงกันกับเลขเชือกนะครับ
มาทางนี้นะบัด
907 07 97 90เลขธูป ที่ลานพญานาคเบิกทรัพย์562เอาทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ชอบชุดใดก็เอาชุดนั่นแหละครับ
ห่วยลืมเปิดตัวนี้
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับบ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังครับดูเพื่อความบันเทิงได้นะครับ
เลขชอบ907เลขธูป562ตามนั้น ไปทั้งนั้น ไปทั้งนั้น